งานงอกซะแล้ว จ๊อบถูกจับผิดดูร้อนตัวมีนัยยะกลางโหนกระแส ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก๊งบนเรือแตงโมทั้ง สี่ คนได้เดินทางมาเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมที่สภ.เมืองนนทบุรี เนื่องจากอัยการสั่งสอบเพิ่ม ขาดแต่เพียงจ๊อบนิทัศน์ที่ไม่ได้เดินทางมา เหตุภรรยาเครียดกินยาเกินขนาด และมีการทำร้ายตัวเอง จนต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน โดยจ๊อบได้ประสานมายังพนักงานสอบสวนว่าจะเข้าให้ปากคำในวันถัดมา ในขณะที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จ๊อบได้สายตรงเข้ารายการโหนกระแสหลังอัจฉริยะบอกว่าคลิปหลักฐานที่ได้มาเพราะมีคนบนเรืออยากสารภาพจะเห็นว่าเมียคนหนึ่งเพิ่งเข้าโรงพยาบาลทำไมต้องเข้าโรงพยาบาลผมก็รู้ว่าคนนี้เขาไม่ได้ทำผิดแต่พูดตรงๆเรารักษาสัญญาจรรยาบรรณเราต้องมีกับคนที่เอาของมาให้ถ้าเราไม่มีสัจจะเราก็ใช้ไม่ได้เรามีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แต่ไม่เปิดเพราะถ้าเปิดเขาจะเชื่อถือไม่ได้ในวงการเปิดไปก็ไม่เกิดประโยชน์โดยทางด้านจ๊อบก็ได้พูดเพียงสั้นๆว่าไม่เคยติดต่อกันไม่เคยคุยกันพูดอะไรรักษาคำพูดดูคำพูดด้วยตอนนี้ติดธุระอยู่เดี๋ยวคุยกันอีกทีทั้งนี้ค่ะจากคำพูดของจ๊อบที่พูดกับอัจฉริยะในรายการก็ได้มีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่าคำพูดของจ๊อบคล้ายกับมีนัยยะเพราะมีคำว่ารักษาคำพูดตอนนี้ติดธุระอยู่เดี๋ยวคุยกันอีกทีเหมือนตกลงกันไว้เป็นความลับโดยมีข้อความระบุว่าคำพูดของจ๊อบมีนัยยะนะคะมีคำว่ารักษาสัญญาลุงอาจพูดไรไปรับผิดชอบด้วยเหมือนตกลงกันไว้เป็นความลับให้เปิดในศาลเท่านั้นถ้าเปิดตอนนี้คนบนเรือที่เหลือตามแหกจ๊อบแน่อย่างปอนี่ถือเป็นลูกพี่จ๊อบดูก็รู้ว่าร้อนรนแค่ไหนแฮชแท็กโหนกระแสแตงโมต้องได้รับความยุติธรรมและที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงการตั้งข้อสงสัยของชาวเน็ตเท่านั้นค่ะเรื่องนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดอย่างไรก็ต้องรอให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกทีค่ะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ